สวัสดีอาจารย์นะคะ พวกเรานะคะมาจากกลุ่มหนึ่งชื่อกลุ่มเจี๊ยบตัดยางเราทำไมค่ะ พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาตินะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะคุ้มครอง สงวน และก็อนุรักษ์พื้นที่ป่าอนุรักษ์ทั้ง 4 ประเภทนะคะ ก็คือ 1. อุทยานแห่งชาติ 2. วนอุทยาน 3. สวนพฤกษาศาสตร์ 4. สวนรุกขชาติค่ะ ค่ะ มาตรา 4 นิยามนะคะ ไม้ก็คือไม้ที่เกิดขึ้นในอุทยาน สัตว์ป่าก็คือสัตว์ที่อยู่ในป่าที่ใกล้สูญพันธุ์นะคะ โดยมีกฎหมายมาเพื่อที่จะคุ้มครองแล้วก็สงวนค่ะ อุทยานแห่งชาตินะคะ ก็คือพื้นที่ที่มีความสวยงามทางธรรมชาติค่ะ ซึ่งจะโดดเด่นในเรื่องของธรณีวิทยาหรือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมค่ะ วนอุทยานนะคะก็คือเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่ธรรมชาติที่สวยงามเหมือนกันค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติค่ะ ส่วนพฤกษาศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นที่ที่รวมพันไม้ต่างๆเอาไว้ค่ะ ส่วนรุกขชาตินะคะก็เป็นที่ที่รวบรวมแล้วก็อนุรักษ์พันไม้ที่หายากหรือว่าใกล้สูญพันธุ์ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูพรบอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช 2562 ประกอบด้วย 6 หมวดและบทเฉพาะกาลรวม 64 มาตราค่ะ หมวดที่ 1 นะคะ อุทยานแห่งชาติ มาตรา 19 ข้อห้ามในเขตอุทยานแห่งชาติ 1. ยึดถือหรือครอบครองที่ดิน ก่อสร้างหรือกระทำด้วยประการใด ๆ ให้เสื่อมสภาพหรือเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ไปจากเดิม 2. เก็บหานำออกไป กระทำด้วยประการใด ๆ ให้เป็นอันตราย 3. ล่อหรือนำสัตว์ออกไป 4. เปลี่ยนแปลงทางน้ำหรือทำให้น้ำในลำน้ำเหือดแห้ง เน่าเสียหรือเป็นพิษ 5. ปิดกั้นหรือทำสิ่งกีดขวางทางน้ำหรือทางบก กำหนดให้มีแผนบริหารจัดการพื้นที่อุทยานแห่งชาติ จะมีดังนี้นะคะ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามามีส่วนร่วม ต้องมีการรับฟังความคิดเห็น ประชาชนมีส่วนร่วม ชุมชนที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมค่ะ ค่ะ หมวดที่ 2 นะคะ วนอุทยาน สวนพฤกษศาสตร์ และสวนรุกขชาตินะคะ กำหนดพื้นที่อุทยาน สวนพฤกษศาสตร์ หรือสวนรุกขชาตินะคะ 1 ก็คือการกำหนดพื้นที่เป็นอุทยาน 2 การขยายหรือการเพิกถอนวนอุทยานค่ะ 3 ก็คือพื้นที่ที่จะกำหนดเป็นวนอุทยาน จะต้องไม่เป็นที่ดินที่มีหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ 4 นะคะ การกำหนดอุทยาน สวนพฤกษศาสตร์ หรือสวนรุกขชาติในพื้นที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบดูแลรักษา หรือมีหน่วยงานของรัฐให้รับอนุญาตให้มีการใช้หรือทำประโยชน์
ต่อมานะคะคือหมวดที่ 3 ค่ะ หมวดเพิ่มรายได้ ค่าบริการหรือค่าตอบแทนนะคะ แบ่งเงินรายได้ให้อปห.ในพื้นที่นะคะ เพิ่มสวัสดิการการช่วยเหลือในการต่อสู้คดีของผู้พิทักษ์ป่าและอาสาสมัคร เพิ่มเงินรายได้ เงินบริจาค เงินค่าตอบแทนนะคะ ไม่ต้องนำส่งคลังค่ะ หมวดที่ 4 นะคะ การใช้ประโยชน์ความหลากหลายทางชีวภาพผู้ใดนะคะ ที่จัดหาจัดเก็บรวบรวมพันธุ์ไม้พันธุ์สัตว์นะคะ หรือรวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพในสวนอุทยานแห่งชาติวนอุทยาน สวนพฤกษะ และสวนรุกขชาติ เพื่อนนำทำเป็นศึกษาและวิจัยนะคะ จะต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ในเขตนั้นๆนะคะ หมวดที่ 5 ค่ะ พนักงานและเจ้าหน้าที่ค่ะ ในกรณีที่มีการกระทำความผิดหรือฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพ.ศ. 2562 นะคะ มีบทลงโทษคือบุคคลนั้นนะคะ จะต้องออกจากอุทยานแห่งชาติวนอุทยาน สวนพฤกษะหรือสวนรุกขชาติ หรือไม่ให้กระทำการใดๆในเขตนั้นนะคะ สั่งเป็นหนังสือนะคะ ให้ผู้กระทำความผิดต่อพระราชบัญญัตินะคะทำลายหรือถอนสิ่งที่เขาก่อสร้างนะคะ เพื่อให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม หมวดที่ 6 ค่ะ ปรับบทลงโทษที่กำหนดให้สูงขึ้นนะคะ บทเดิมนะคะ พรบ.อุทยานแห่งชาติพ.ศ. 2504 นะคะ คือจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ พรบ2อุทยานแห่งชาติพ.ศ. 2562 นะคะ ที่ปรับบทลงโทษขึ้นมาใหม่ จำคุก 4 ปีถึง 20 ปี ปรับ 400,000 ถึง 2 ล้าน หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ รวมทั้งนี้นะคะ บทลงโทษเนี้ยจะรวมไปถึงการกระทำความผิดในอุทยานแห่งชาติ วนอุทยาน สวนพฤกษะ และสวนรุกขชาติค่ะ
ต่อไปคือมาตรา 41 ฝ่าฝืนตามมาตรา 19 วรรค 1 ผู้ใดยึดถือหรือครอบครองที่ดินก่อสร้าง หรือกระทำด้วยประการใดๆให้เสื่อมสภาพไปจากเดิมในอุทยานแห่งชาติ โทษคือ จำคุก 4-20 ปี หรือปรับตั้งแต่ 400,000 ถึง 2 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ต่อไปนะครับคือม.64 บทเฉพาะกาล คนอยู่กับป่า สำรวจการถือครองที่ดินภายใน 240 ช่วยเหลือประชาชนที่ไม่มีที่ดินทำกิน ตาม 30 มิถุนายน 2541 และคำสั่ง 66/57 อส.จัดทำโครงการเสนอขอความเห็นชอบคณะกรรมการรช.เงื่อนไข 1 มีหน้าที่อนุรักษ์ฟื้นฟูดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ 2 เพื่อการดำรงชีพเป็นปกติธุระไม่ต้องรับโทษ ม. 65 สำรวจประเภทชนิดทรัพยากรที่เกิดใหม่ทดแทนได้ ภายใน 240 วัน อส. จัดทำโครงการเสนอขอความเห็นชอบคณะกรรมการ อช. และเสนอรัฐมนตรีเสนอ ครม. ให้ความเห็นชอบ ออกเป็นประกาศกระทรวง ทส.
ค่ะ ต่อมานะคะ อุทยานแห่งชาติในประเทศไทยในปัจจุบันนะคะ มีทั้งหมด 131 แห่งค่ะ เช่น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลย อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ต่อมาค่ะ ประโยชน์ของทรัพยากรป่าไม้ค่ะ ประโยชน์ทางตรงนะคะ 1. นำไม้มาสร้างเป็นอาคารบ้านเรือนและผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ 2. นำมาใช้เป็นอาหารจากส่วนต่างๆของพืชและผล 3. ใช้เส้นใยที่ได้จากเปลือกไม้และเถาวัลย์มาถักทอเป็นเครื่องนุ่มห่มต่างๆนะคะ 4. ใช้เป็นยารักษาโรคค่ะ ประโยชน์ทางอ้อมนะคะ 1. ป่าไม้เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธาร 2. นะคะ ป่าไม้ช่วยให้ความชุ่มชื่นแล้วก็ควบคุมสภาพอากาศ 3. ป่าไม้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ และศึกษาความรู้ 4. นะคะ ป่าไม้ช่วยลดความรุนแรงของลมพายุและอุทกภัย 5. ป่าไม้ช่วยป้องกันการกัดเซาะและพัดพาหน้าดิน กลุ่มเราขอจบการสรุปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ